กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมากับพี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่ให้ลูกทักษิณลูกรอไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว ได้แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวได้อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า พออยู่กันไปก็คนตายเพราะเราเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะมาเดินดอก คนจนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในรักมาสุดรางสัญญาหน้าคนมันเก่าหัวควายต้องเศร้าสาวเจ้าลางบาง คนนี้รับใช้ชาติทุกงานเลย ขยับได้นะครับขยับได้ เยี่ย
สาวจันน้องมาจากบ้านนามาเชียงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบมสามยังไม่ข้ามมสี่เลือกอาชีพสตรีขายบริกา
เป็นอะไร ทำไมหลายตั้มอย่างว่าต้น
ร เป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่เสียไม่เข้าใจทำไมถึงต้องให้มา
รวย
มันด่าผู้ชายหลายใจทุกวัน
เป็นไง
เสียชักลำคาญเลิกกันดีกว่า
ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจ
น้ำตาตกใน
ก็ตบมือข้างเดียว เรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยว ความเหงาเป็นหัวบวกหัวลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงามาสายตาเศร้าๆส่งมาทักทายกัน ขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงป่า
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงบ้าน
รอพระที่กลางน้ำตะวันแดง เย่ เย่ อ่า เย่ เย่ โอ้ เย่ คนเขาเป็นหัวบวกหัวลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงามาสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน ขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงบา
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงบานดอกรักที่บางนาตะวันแดง หนุ่มสาวสานความสัมพันธ์ย้ายไปอยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจ เปิดเพลงปานฟังด้วยกันตอนบ่ายกลับจากวินมอไซค์ก็เปิดคาราบาว
สองแรงร่วมด้วยช่วยกันหวังว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่าเก่า เปลี่ยนสวรรค์บนดินให้เป็นดาวว่าจะเปิดร้านเหล้าชื่อว่าร้านดาวบาน
หนุ่มเราสาวบาน
หนุ่มเรากับสาว
บานสองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนาน
ทรหด
หนุ่มเราสาวบาน
หนุ่มบ่าวกับสาว
บานสองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนาน รักทรหด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ต่อเลยนะคะต่อเลยนะคะ
ฟัง สุดสวยของเราอีกสักเพลงนะครับ อ่ะสับปะรด
มีตารอบตัวมีหัวตาลายเหลืองอ้อยโดนใจเนื้อไหนหน้ามองและหน้าลองหน้าจริง จิ้มเลยจิ้มเลยสับปะรดกินก็จิ้มเออไม่กินก็จิ้มเออกินก็จิ้มเออไม่กินก็จิ้มเออชอบกินชอบกินสับปะรดมีตารอบตัวมีหัวไม่รู้เจ้าชู้เป็นไฟรักใครไม่จริงละทิ้งกันง่ายได้ ไม่เอา ผู้ชายไม่เป็นสับปะรดรวยก็รักเออไม่รวยไม่รักเออรวยถึงรักเออไม่รวยไม่รักเออผู้ชายไม่เป็นสับปะรด โอ้ยมันช่างวุ่นวายทำไมผู้ชมผู้ชายถึงไปทางกันหมด โอ้ยมันช่างปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่โสดเจอคนที่โดนละใจละตีแต่แต่ใจก็ไม่เป็นสับปะรดมีตาไว้มองแต่น้องคนเดียวไม่เลี้ยวแลใครหัวใจจะตรงละมันคงเรื่อยไป อยู่ไหน ผู้ชายที่เป็นสับปะรดรวยก็รักเออไม่รวยก็รักเออรวยก็รักเออไม่รวยก็รักเอออยากเจอ ที่เป็นสับปะรด โอ้ยมันจะวุ่นวายทำไมผู้ชายผู้ชายถึงกลายพันกันหมด โอ้ยมันจะปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่โสดเจอคนที่โดนและใช่พอตีแต่แต่ใจก็ไม่เป็นสับปะรดมีตาไว้มองแต่น้องคนเดียวยังเลี้ยวแลใครหัวใจซื่อตรงและมั่นคงเรื่อยไป อยู่ไหน ผู้ชายที่เป็นสับปะรดรวยก็รักเออไม่รวยก็รักเออรวยก็รักเออไม่รวยก็รักเอออยากเจอ ที่เป็นสับปะรด ขอบคุณค่ะ
กรุณาเปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเพื่อความสนุกและได้รสชาติความบันเทิงร่วมกัน โปรดฟังอีกครั้ง กรุณาเปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเพื่อความสนุกและได้รสชาติความบันเทิงร่วมกันค่ะ
ยังอยู่กันอีกไหมจ๊ะ เยี่ยมจริงๆเลย
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากที่ยังไม่กลับ ดีใจจัง ขอเปิดไฟนิดนึงได้ไหมคะ เห็นแฟนเพลงไม่ชัดหน่อย คือเพลงต่อไปเนี่ยดิฉันต้องสวย เพลงต่อไปเนี่ยจะต้องสวยนิดนึง เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดใหม่ค่ะ เป็นเพลงที่สวยนิดนึง เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะอืมสวยนิดนึง เซ็กซี่ Can I be sexy? Can I be sexy? เอ่อสวยนิดนึงก็งงๆอยู่ว่าเอ๊ะทำไมถึงเรียกว่าสวยนิดนึง ใช่ค่ะมันเป็นความคิดของผู้หญิงทุกๆคนนะคะที่สวยนิดนึง แต่ทุกคนต้องสัญญาเลยค่ะก่อนสัญญาได้ไหมจ๊ะว่าทุกคนต้องลุกขึ้นมาแดนซ์กันหน่อยเลยอย่าเขินอายอย่าเขินอายฝั่งนี้พร้อมหรือเปล่า แล้วฝั่งนี้ล่ะพร้อมไหม เป็นไง เพลงต่อไป เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถอะนะ เชฟ เชฟ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกนูนบวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟ น่ารักไหมพี่ เชฟ slender นะเออเซ็กซี่นั่นสวยนั่นสินั่นนั่นดีที่ต่อ เชฟ ไม่ล่าไม่ล่านะเคลานะเคลา รีบมาสู่ขอ ขอเพียงรักเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกนูนบวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟ น่ารักไหมพี่ เชฟ slender นะเออเซ็กซี่นั่นสวยนั่นสินั่นนั่นดีที่ต่อ เชฟ เชฟ ไม่ล่าไม่ล่ามาคลอมาคลอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟ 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 เชฟ
ครับการแสดงทุกอย่างนะครับก็สิ้นสุดลงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ Also unsere Feier ist heute zu Ende. Ich möchte äh, herzlichen Dank für alle Zuschauer und für Ihr Interesse. Dankeschön. Also Entschuldigung, noch, noch eine Show, noch eine letzte Show. เอายังมีอีกโชว์หนึ่งนะครับจะเพิ่งลุกไปจะให้กำลังใจกันก่อนมีอีกหนึ่งโชว์ อุตส่าห์เตรียมตัวมาจากเมืองแขก เอาเชิญนางรำขึ้นเวทีก่อนครับเชิญนางรำขึ้นเวทีก่อนเดี๋ยวจะเปิดซีดีตามไป เป็นสาวแขกนะครับที่มาจาก คาราตะ ดินแดนแห่งเทพนิยาย ขอเสียงปรบมือหน่อยครับสำหรับเพลงสุดท้ายของค่ำคืนนี้ จากนิยาย อาหรับราตรี
संसार की हर शय का इतना ही फसाना है, एक हिंद से आना है, एक हिंद में जाना है।
S drei oder was? Ist das S drei?
เวลามีชีวิต
ถ่ายไปลงความสวยงามครับ พูดพูดง่ายๆเอาไปแชร์
ขอถ่ายรูปภาพหนึ่งค่ะ ขอถ่ายรูปภาพหนึ่ง ขอถ่ายด้วย
เขาให้แค่หกโมง
ใครจะรำไปเรื่อยๆก็รำไปนะครับจะเปิดเพลงให้แล้วก็ทำงานไปด้วยนะครับ
เล่นระบมระบำกันอ่ะ ขอถ่ายรูปนั่งตรงนี้ได้บ่
อะไรอะต้น
อ๋อถ่ายความเซ็กซี่ครับ
โอ้ยค่ะ
ถ่ายอะไรเหรอครับ ไม่ได้ถ่ายรูปครับ ถ่ายวิดีโอครับ
นี่ดวงแม่เชียนชื่นแล้วเราก็จะชื่น สวยจังเลยเนาะ พ่อก็ไม่ให้หลับ พ่อใหญ่บอกว่า ส่งเก็บอะไรไป
พี่ไม่ถ่ายด้วยเหรอ
บ้านแหลม
ที่ไหน
ก่อนสองอันนะ ช่วยอัน
ปางอะไรคะท่านปางอะไรคะแตกเลย
บ้านแหลม
โอ้ยมาเรียงกัน ขออันนี้คืนนะ อะไรอะ ก็ให้มา
ขอยอมเป็นคน
ใส่ชุดนี้กลับบ้านนะชาย
ขอยอมไม่ช่วย ขอพรปาก
ให้ลูกเฮง
ทำไว้ได้
ให้ลูกเฮง ใช่จะพูดว่าให้ลูกช้าง ลูกช้างก็ช้างก็ช้าง ฝากคุณแม่กับคุณพ่อ
คนเลยค่ะ คนเลยค่ะ
พูดอะไรไม่รู้เรื่องภาษาอีสานเลย
มาจากเมืองอื่น มาจากเมืองอื่น สาธุ ค่ะหลวงตา ได้เลยบอก ไม่งกเลย
มามาโยมไม่ได้น้ำมนต์เลย
ห้ามอะไรไม่ฟัง ดื้อจริงแม่ดื้อจังฉันห้ามไม่ฟังระวังต้องตายห้ามเล่นไพ่พี่ก็ไปเล่นมาห้ามสูบกัญชาก็หันมากินเหล้า ห้ามไปเที่ยวและเล่นเมียเขา ห้ามไปเที่ยวและเล่นเมียเขา
แม่น้องสาวด้วยค่ะ ส้มด้วยค่ะหลวงตา มาให้ไปเร็วๆมาไปเลย ไปเลยไปเดียว
โยมมาสีเขียว โยมมาอีกแล้วค่ะยังไม่ได้ไปสีเขียวนะน้ำมนต์ขอน้ำมนต์หน่อย
โอ้ย พอดี
มาไม่เคยฟาดหัวโยมนะคะ
ฟาดเลยฟาดเลยดีเลยค่ะฟาดเลย ฟาดเลยฟาดเลยขอพรแล้วค่ะ ให้หลานด้วยค่ะดื้อ
ไม่เราไม่มีไอ้ ไอ้นี่ใส่
โยมอันหนึ่ง ก็ไปเอาถาดมาดิ ด้วยด้วย
ดูครับคุณสุริยายืนยง หลังจากงานเลิกก็เป็นอย่างนี้ Happy Ending ไปก่อนนะครับจบแล้วครับการแสดงคราวนี้